สวัสดีค่ะ ป้าอุ๊ ชาแนล ค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องเคทแล้วเนาะค่ะ ไปซื้อของมาเมื่อกี้นี้ แทนแทน นี่ค่ะ เราก็ไปซื้อแอร์เนาะค่ะ ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า จาก ขออนุญาตแทนโตเพิ่นว่าคุณอาเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็อายุไล่เลี่ยกันกับไอ้ป้าอุ๊เนาะค่ะ จากคุณอาจากสปป.ลาวก็ขอบคุณแทนน้องมากๆนะคะ โอ้ยลมแฮงค่ะมื้อนี้ ที่อันนี้เนาะค่ะ เพิ่นให้ของขวัญวันเกิดน้องมา เพิ่นเห็นน้องกับคุณยายอะลงมาอยู่บ้านแล้วเพิ่นว่าซื้อแอร์มาติดให้น้อง ก็ไปซื้อมาติดเองค่ะ ให้ลุงนมกับจะให้พ่อน้องเคทนะคะ มาติดซอยกัน เฮากะไปอันนี้ติดนะคะ โอ้ยลมแฮงค่ะมื้อนี้ <laughs> หัวฟูหมดแล้ว เฮาก็สิเอาไว้ข้างเดียวกันเนาะค่ะ กับอันแอร์ห้องนอนน้อง เพราะว่าคุณยายทวดว่าอยากให้เอาไว้ฝั่งนี้ เพราะว่ามันก็จะตากแดดแต่ยามมื้อเช้าเนาะค่ะ เที่ยงมาแดดมันก็สิได้อยู่ทางร่มนะค่ะ แล้วก็ได้แอร์มาขนาดเท่าไหร่นะพ่อนม 25,000 BTU เนาะค่ะ ตัวใหญ่เลย เพราะว่าขนาดห้องโถงน้องมันก็กว้างแหน่จักหน่อยนะค่ะ ช่างก็บ่ทันเห็นไผมาค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็มีจัดขนาดนัดไว้แต่มื้อคืนแล้ว ย้านได้เฮ็ดสองคนกับลุงนมอยู่ค่ะ ว่างหั้นก็โทรหาหลานลุงนมอยู่
ได้โลด
ให้หลานเพิ่นมาเฮ็ดซอย
16 บาทในรถพออันนั้น
โอ้ย มาฮ้อนแล้วเนาะบ้าน
น้ำมันเก่าว่ะ
คุณยายทวดชาแนล
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีตอนสาย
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 สุดใหม่หรือสุดเก่านั่น
โอ้ยเขาก็นุ่ง
เสื้อตัวใหม่หรือตัวเก่าตัวเก่า
เดี๋ยว ตัวเก่ากะอันบ่ได้นุ่งซ้ำนั่นน่ะมาแก้
โอ
แก้ต้ลอดโลดบานเขาจะขึ้นหนาก็เลยมานุ่งเจ้าน้อยแก้วอยู่คือเก่า
อันนั้น ช่างแอร์โดยลุงพนมค่ะ ลูกค้าโทรตามบ่จักค่ะ พี่พากันปิดร้านมาเด้อมื้อนี้
ครับ
คันเฮ็ดแล้วไวก็ว่าสิฟ้าวกลับไปเปิดร้าน
โอ้ยบ่อยู่มื้อนี้พอดีมา
แต่ว่า
ต้อง
เพิ่นบ่เห็นไผมาเฮ็ดซอย
มาติดแอร์ให้หลานอยู่
ให้เอิ้นก็บ่เอิ้น
บ้าน
เอิ้นแต่มื้อวานแล้ว สั่งไว้แต่มื้อวาน ว่าวันนี้ 4 โมงให้เข้ามานี่ยังมีจัดอยู่นี่
โอ้ใครเนี่ยล่ะแต่ยัง สะลึมสะลืออยู่ หลงหลงลืมลืมอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ยว่าแต่ว่า
อันฉีดวัคซีนมาเพิ่นก็เป็นอันนี้ค่ะลุงพนมก็ได้ เป็นเออ มื้อนั้นก็ได้งัดบ้าน งัดจนอันนี้แม่ยายทวด จนนั่นขอบมิเนียมนี่หลุดออกจากปูนน่ะ มื้อกลางคืนน่ะ
เอาเขาเสียไปส่งมันก็ง่ายจ้ะ
<laughs> ไปงัดรถแล้ว มันเข้าเรือนได้อยู่แต่ว่ามันเข้าห้องเสื้อผ้าห้องอันนี้บ่ได้อะนะ
เขาได้ตีง่ายเป็นอย่างเขาเสียไปส่งเขาก็บ่บอกบ่
นี่ล่ะค่ะทางที่จะอยู่แอร์
แล้วก็ที่ตาม
ก็จะเย็นแล้ว
เขาเอาไปส่ง
ยึดเรียบร้อยเนาะค่ะตัวแอร์ใส่แล้ว
คอยเบิ่งงาม เห็นอีนั่นตาพ่อแม่มันอยู่
บ่จ้า
ไม่ปวดสั่น ปวดมาสิ มัน
เย็นสวยๆแล้วบัดค่ะ โอ้ตายชน
สวยเย็นไปเย็นมามันหนาว มันหนาวฉันก็ปิด
ยามร้อนมันก็ร้อนอีหลีบ้านหลังนี้ อากับหลาน <laughs> หลงกันได้พัน งงไปงงมาอากับหลานนะคะติดซอยกัน โอ้ย เอ้า ใครอยู่มันบ่ร้อนปานใดเนาะมันลมเย็นดีอยู่
ลูกเกี่ยวเขาสบายแท้แท้
อันอยู่โต๊ะคอมหนูเขตน่ะ
เป็นหยังที่เฮ็ดปักมา
อยู่โต๊ะคอมหนูเขตย่างไปเอาโลดใส่เอาเองไปเอาเอง บ่มีขอนใหญ่บ่บัด
บ่มีกุญแจเบอร์10
อ๋อ ใส่ สายดินเนาะค่ะสายกาว เพื่อความปลอดภัยจ้า <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดแอร์ ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าเนาะค่ะ จาก คุณ RFC เนาะค่ะ เพิ่นอันนี้มาให้น้องเนาะค่ะ ให้อามาดำเนินการ ซื้อแอร์มาติดให้น้องเนาะค่ะ อาก็ได้แอร์ขนาด 25,000 BTU เนาะค่ะ มาติดให้น้อง ก็ขนาดใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าโถงน้องก็จะกว้างนิดนึง แล้วก็บ้านมันอยู่กลางแดดแบบ อันนี้นะค่ะ บ้านน้องเนี่ยจะร้อนอีหลียามเข้ามากลางเว็นน่ะ จะร้อน อันนี้ของลุงจันทร์หรือของกุ๊กกับนี่ อ๋อ อันนี้ก็เสร็จงาน ลุงนมก็กำลังเก็บของขึ้นรถเนาะค่ะ ยายเคลียร์
กำลังจัดการเอากระเป๋าใส่
โอ้ เพิ่นมางานป้าแจ๋วแพ็คกระเป๋าค่ะ
เออ
แพ็คแพ็คแพ็คเอ้า อยู่ป้าอูเก็บบ้านให้เรายังบ่ทันได้แล้ว
โอ้โห
อ้ายป้าอูขายเก่งเนาะ
เออ
เสร็จเรียบร้อยก็ เย็นดีค่ะ ฟังเสียงดังแฮง ก็เย็นดีเดี๋ยวเก็บบ้านแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายต่อเนาะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจจ้ะตอนแรกก็อยู่เรือนก็ร้อน วันที่นี้ได้แอร์แล้วก็คือสิเย็น
จ้า น้องบ่ฮู้เด้ค่ะว่าอามาติดให้แต่ว่าก็ได้เว้าแค่ว่า มีแม่ FC เพิ่นนั่นโอนมาให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าเนาะค่ะ ว่าให้จะมาติดแอร์ให้น้อง อาก็เว้าแค่ส่ำนี้ก็บ่ได้บอกว่าสิมาติดมื้อใดนะค่ะ
หนูคิดว่าอาอูสิมาติดอาทิตย์หน้า
เพิ่น เออ
บ่คิดว่าอาอูสิมาไวปานนี้เห็นอาอูว่าวันอังคารสิไปเบิ่งเนาะ
เออ เอา
อาอูไปเบิ่งมื้อนี้บ่หรือว่า
แม่นก็ ไปโทรถามเพิ่นแล้วแต่พู้นแล้วก็โทรอันนี้ไว้แล้วก็ไปเอาแล้วก็มาติดเลย
ไปแล้วก็มาติด อืม จ้าก็ขอบคุณแม่ๆนำเด้อจ้าที่ ให้ของขวัญวันเกิดเนาะชิ้นใหญ่แรง
อืม
ตอนแรกหนูว่าหนูก็สิเก็บเงินติดอยู่บัดทีนี้เพิ่นติดให้ก่อนแล้วบัดทีนี้ก็สิเก็บเงินท่าเฮ็ด
อืม
อั่น รั้วเรือน
เออก็เก็บไปเรื่อยๆก็ทำเหล็กดัดเราก็เฮ็ดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ครบมันก็อันนี้
เหล็กดัดก็บ่ทันได้ติด เก็บไปทีละนิดรองบ
ยิ้มดีใจ
จ้าก็ขอบคุณแม่ๆเด้อจ้าที่ส่งของมาให้ขอบคุณแม่ๆที่ติดตามตั้งแต่แรกเลยจนว่าเท่าซุมื้อนี้แล้วก็ขอบคุณมาลัยของฝากลูกชิ้นเลยที่แม่ๆฝากมาให้จ้า
อืม ยิ้มหน้าบาน <laughs> อัน
ถ้าหันหนูก็ไปแกะกล่องของฝาก
อาก็บ่ทันได้ให้อันรายละเอียดอิหยังน้องหลายเนาะค่ะว่าเป็น ไอ้นี่ผู้ใดเป็นผู้อันนี้มาให้เดี๋ยวก็สิให้เฟซน้องไปทักไปหาคุณอาเพิ่นอยู่ค่ะให้เพิ่นไปอันนี้ ขอบคุณกันในอันนี้เนาะค่ะเดี๋ยวก็จะให้อั่นเฟซน้องไปอยู่ค่ะ เดี๋ยวอาก็จะกลับแล้วนะคะ
อาอูบ่อยู่กินเนื้อย่างบ่
น้องแอมไง แอมจะบ่มีหมู่
ไปหาแอมมา
<laughs> โอ๊ยเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ โอเคค่ะเดี๋ยวอาก็จะกลับบ้านเนาะ อืม เสร็จเรียบร้อยค่ะนั่งคุยกับคุณยายทวดบัด
อืม อืม สวัสดีค่ะคือแอกับแม่อุ
ค่ะ
อัน มาใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาใส่ให้แล้วเพิ่นนั่นล่ะเป็น แฟนเพิ่นน่ะเป็นสร้างมาติดให้
<laughs>
ก็แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิเย็นดีโพดละค่ะบาดนี้ก็ขอขอบคุณ ไปทั้งผู้มาติดตั้งให้ก็ขอบคุณ
อืม
หลายๆผู้ที่ดูแล
ก็ติดให้หลานซื่อๆเนาะค่ะเพราะว่า มันก็แอร์ก็20,000กว่าบาทเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นโอนคุณอา <laughs> เพิ่นโอนมาให้
คุณอาหรือคุณ
ก็อาก็อยากให้น้องได้เครื่องที่มันใหญ่ๆโลดจะได้เย็นนะค่ะก็เลยว่า
อาโอนมา
ถ้าไปเอิ้นช่างข้างนอกมาติดมันบ่แม่นราคานี้นะค่ะ ก็เลยว่าอั่นเว้าคุยกันกับอั่น อาวนมเนาะเอิ้นอาวเนาะค่ะอั่นอาวนมเพิ่นว่ามาติดให้หลานโลดเนาะอยากให้ ได้เครื่องใหญ่ๆมันจะได้เย็นๆเพราะว่าบ้านก็อยู่กลางแดดกลางอันนี้ อาวเพิ่นก็มาติดให้ค่ะก็พากันไปซื้อมาติดให้น้องเลยนะคะ
ขอบคุณผู้มาติดตั้งให้ผู้เพิ่น ดูแลซอยกันนะคะ
<laughs> อ้าวก็หลานเจ้าของเนาะก็บ่แม่นผู้อื่น <laughs> เออ
นี่ก็ หลานเพิ่นลูกอ้ายเพิ่นว่าง่ายน้องเพชรนี่เป็นลูกอ้าย ก็เพิ่นก็ดูแลซอยกันหมดทุกคนนะคะ
ค่ะ
แต่อยู่นั่นอยู่กับยายย่าตรวจสองคน
<laughs> หั้นแหล้วยายทวดอะ เอาไปฝากเลี้ยงแล้วบ่คืนเรา <laughs> เอาไปเลย
เอาไปเรื่องนะ
<laughs> เพิ่นก็ย้านแบบว่าบ่มีผู้ดูแลเพิ่นตอน อันนี้เนาะค่ะเพราะว่าช่วงตอนนั้นยายเทพก็บ่ทันได้มีหลานเนาะค่ะ
ตอนเฒ่าตอนแก่
เพิ่นก็ย้านบ่มีไผอั่นเบิ่งตอนแก่ตอนเฒ่า ทางนี้ก็ลูกหลายหลานหลาย
บ่หลายปานใดดอก
<laughs> เออ
อันก็ แม่ละสองคนสามคนสามคนหรือผู้เดียวเท่านั้นไม่แต่แม่ละสอง
อืม อ่า โอเคค่ะก็อาก็ขอบคุณมากๆนะคะก็
บ่ได้ใส่หยังเขาดอก
ขอบคุณ <laughs> เพิ่นก็บ่ให้เว้าชื่อเพิ่นออกอันนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่รักและเอ็นดูน้องที่เมตตาน้องเนาะค่ะ
เออ ขอบคุณ มากๆ
ก็ที่รักคุณยายทวดด้วยค่ะเพิ่นก็ย้านคุณยายทวดร้อน
ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เพิ่นว่า
ที่มีความเมตตาสงสารก็ขอบคุณมาก
เพิ่นว่าย้านกลัวคุณยายทวดร้อนเพิ่นว่าเพราะว่าคุณยายทวดเพิ่นเคยอยู่แต่ในห้องแอร์มื้อนั้นร้อนๆค่ะมื้อป้าอูพาคุณยายสุกไปโรงบาล
ๆร้อนโอ้ย
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นห่วงลูกหรือว่าเพิ่นร้อนค่ะเพิ่นกลับเข้าไปหาป้าแจ๋วในบ้าน <laughs> แต่ว่ามื้อนั้นมันร้อนอีหลี
ฮ้อนอีหลี
เพิ่นก็เข้าไปอยู่แอร์กับป้าแจ๋วค่ะมื้อนั้น
เขาไปเล่นเบิ่งเฮือนเขาเขาสิหนีไปหัน
ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าน้องเสร็จเรียบร้อยอากะมาถ่ายส่งงานพร้อมเนาะค่ะ <laughs> ส่งงานให้เรียบร้อย อวยพรเพิ่นแหน่คุณยายทวดจะปีใหม่แล้ว
เอาอวยแล้วว่าหันก็ว่า
อ๋อในคลิปของน้องเคสค่ะทีนี้ก็คลิปของคุณอา
ก็ นี่ก็ ไอ้นี่ก็ขอบคุณมากๆที่ท่านผู้ดูแล น้องเคสอย่างดี เบิ่งแง่งแต่ ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะเด้อให้ร่ำให้รวย ให้ได้ซ้ำนี่ก็ให้ขึ้นเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านเด้อค่ะเด้อผู้ที่มาติดตั้งให้ก็ขอบคุณให้มันให้ยืนให้รวยๆมันยืนมันยืนเลยร้อยวันพันปีเด้อค่ะเด้อ
สา ธุ
ไอ้ตัวก็
<laughs> สาธุค่ะ อันนี้อากะดีใจเนาะค่ะที่มี
ดีใจดีใจ
ดีใจมากๆเลยแต่ว่าที่เป็น
ดีใจมากๆที่จะมีท่านผู้เมตตากรุณาก็
<laughs> ที่เพิ่น ฮักน้องเนาะค่ะน้องก็แฮ่งเป็นคนแบบบ่ปากบ่เว้าบ่อันนี้
ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยบ่ปาก
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ออกไปอันนี้มั้งค่ะเบิ่งของจากที่แม่ๆส่งมาให้เพิ่นล่ะค่ะไปเอาของในบ้านกับอาแจ๋วนะค่ะ เดี๋ยวจั่ง
อันนี้ร่างหยังกัน
อ๋อลังของเพิ่นนั่นล่ะเดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้าอูก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
นั่น
เพราะว่าต้องกลับไปหาออมแอมค่ะออมแอมมาแล้วเดี๋ยวน้องสิได้อยู่บ้านผู้เดียวเนาะค่ะ
จันละก็คือดูแลเบิ่งแย่งก็ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกการรับชมที่เขามาชมที่เขามาเม่นพูดคุยหรือว่าติคำให้คำแนะนำคำติชมต่างๆเนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ